สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอิทธิพลหรือ influence ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องตำแหน่งหรืออำนาจนะ แต่มันคือความสามารถในการชี้นำความคิด ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็พาคนไปสู่เป้าหมายเดียวกัน วันนี้เราจะลองมองเรื่องนี้จากหลาย ๆ มุมเลยค่ะ ทั้งมุมของผู้นำโดยเฉพาะในสายงานพยาบาล มุมจิตวิทยาภาวะผู้นำ แล้วก็มีมุมจากผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อสารที่ใช้หลักการทางประสาทวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่ครับ เรื่องอิทธิพลนี่สำคัญมากนะ ในโลกยุคนี้ที่มันซับซ้อน ผู้นำที่อยากสร้างความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เนี่ยจำเป็นต้องมีทักษะนี้เลย แต่ก็น่าแปลกที่บางทีเรื่องนี้กลับถูกมองข้ามไปบ้าง ทั้งที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองกลั่นเอาส่วนที่สำคัญสำคัญจากข้อมูลที่เรามีกันให้เข้าใจง่าย ๆ แล้วก็ดูว่าจะเอาไปปรับใช้เพื่อเพิ่มอิทธิพลของตัวเองได้ยังไงบ้างนะคะ
ได้เลยครับ เริ่มตรงไหนดี
เอาตรงนิยามก่อนเลยไหมคะว่าจริง ๆ แล้วอิทธิพลมันคืออะไรกันแน่
โอเคครับ อย่างแรกเลยคือ อิทธิพลเนี่ยมันไม่ใช่การสั่ง หรือการใช้อำนาจตามตำแหน่งนะ แต่มันเกิดจากความสัมพันธ์ ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน เป็นความสามารถที่จะส่งผลต่อผลลัพธ์ สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือมันต่างจากการปั่นหรือ manipulation ชัดเจนเลยเนาะ ตรงที่อิทธิพลที่ดีเนี่ย มันต้องโปร่งใสแล้วก็คิดถึงประโยชน์ของอีกฝ่ายด้วย ไม่ใช่แอบแฝงทำเพื่อตัวเอง
ถูกต้องครับ แล้วมันยังโยงกับความรู้สึกมีเป้าหมายในชีวิตด้วยนะ คือถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอิทธิพลอะไรเลย มันอาจจะทำให้รู้สึกแบบว่า ไม่ค่อยมีค่าหรือไม่สำคัญได้เหมือนกัน
โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วถ้าจะสร้างอิทธิพลที่ว่านี้ขึ้นมาจริง ๆ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือต้องรู้จักตัวเองก่อนใช่ไหมคะ self awareness กับความเป็นตัวของตัวเอง authenticity
ใช่เลยครับ พอเราเข้าใจตัวเอง รู้คุณค่าอารมณ์ตัวเองชัดเจนเนี่ย คนอื่นถึงจะเริ่มเชื่อใจ
ซึ่งมันก็คงเชื่อมกับเรื่อง EQ ความฉลาดทางอารมณ์ที่สำคัญมาก ๆสำหรับผู้นำ
แน่นอนครับ EQ นี่ไม่ใช่แค่รู้จักอารมณ์นะ แต่คือการจัดการได้ด้วย ทั้งอารมณ์ตัวเองและเข้าใจอารมณ์คนอื่น มันช่วยให้เราสื่อสารได้ตรงจุด เข้าถึงใจคนได้ดีขึ้นเยอะเลย ในสถานการณ์ที่ต้องใช้อิทธิพล
การสร้างความสัมพันธ์ ความไว้ใจก็เป็นฐานสำคัญเลยนะคะ มีหลักการหนึ่งน่าสนใจชื่อ love listen ฟัง observe สังเกต validate คือยอมรับมุมมองหรือความรู้สึกเขา แล้วก็ expand ต่อบทสนทนา
ใช่ หลักการนี้ช่วยสร้างความเชื่อมโยงที่ดีได้จริงครับ แล้วก็แน่นอนเรื่องการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลนะ แต่ต้องสร้างแรงบันดาลใจ โน้มน้าวใจได้ หลักของอริสโตเติล ethos pathos logos ยังใช้ได้ดี
ความน่าเชื่อถือ อารมณ์ เหตุผล
ครับ โดยเฉพาะ pathos หรืออารมณ์เนี่ย พลังของการเล่าเรื่องหรือ storytelling มันจับใจคนได้มาก หรือแม้แต่ภาษากายก็ส่งผลเยอะ
มีอีกแนวคิดที่ลึกลงไปอีก คือเรื่องการวางกรอบหรือ framing กับลำดับการนำเสนอ sequencing
อ๋อ ของ Rene Rodriguez ใช่ไหมครับ ที่มีสูตร Frame Message Tie Down
ใช่ค่ะ
การวางกรอบหรือ frame เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราพูดคำว่าเซลล์ขายรถมือสองลอยๆ สมองเราอาจจะดึงภาพจำเดิมๆ ที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยดีนัก
อืม นึกออกค่ะ
แต่ถ้าเราวางกรอบก่อน เช่นเล่าเรื่องว่าเซลล์คนนี้เคยช่วยครอบครัวที่ลำบากยังไง ภาพในหัวผู้ฟังจะเปลี่ยนไปเลย มันคือการสร้างบริบทที่ถูกต้องให้สมองช่วยลดกำแพง ก่อนที่เราจะส่งสารหลักหรือ message ออกไป
อ๋อ ทำให้คนเปิดใจรับฟังมากขึ้น
ประมาณนั้นครับ ส่วน tie down คือ ดึงทุกอย่างกลับมาหาผู้ฟัง ตอบคำถามในใจเขาว่า แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับฉันยังไงทำให้สารที่เราส่งไปมันมีความหมายกับเขาจริง
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนจริงจังเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี
ๆ แน่นอนครับ ต้องตั้งใจฝึก แล้วก็ต้องคอยสังเกตอคติทางความคิด หรือ cognitive bias ของตัวเองด้วย และที่สำคัญอีกอย่างคือ การเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นเห็นทำควบคู่กันไป
วันนี้เราก็ได้คุยกันหลายแง่มุมเลยนะคะ ทั้งเรื่องเข้าใจตัวเอง EQ สร้างสัมพันธ์ไปจนถึงเทคนิคสื่อสารอย่างการวางกรอบ การเชื่อมโยงเรื่องเข้ากับผู้ฟัง
ครับ เครื่องมือพวกนี้มีพลังมาก แต่ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะ ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็ว การสื่อสารต้องสั้น กระชับ เราจะหาจุดสมดุลยังไง ระหว่างการใช้เทคนิคอย่างวางกรอบที่อาจต้องใช้เวลาปูพื้นหน่อย กับความคาดหวังเรื่องความเร็ว โดยที่เรายังคงรักษาความเป็นตัวเอง ซึ่งเป็นหัวใจของอิทธิพลที่แท้จริงไว้ได้ อันนี้น่าคิดนะครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้า สวัสดีค่ะ